มาครับสวัสดีพี่น้องครับเจอกันยามคืนครับจากคลิปที่ไปไทยใส่เทรลเลอร์นะครับ ขนฟางครับ <coughs> อ่าคันยันมาของเราเพิ่งใส่ไปครับนู่นครับ มันไม่เห็นครับมันค่ำเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูครับอ่ะ เอาละครับ เจ้าสามสิบสี่ของเรานะครับใส่เทรลเลอร์รถเกี่ยวครับ โอ้มีเห็นมันมืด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  <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟสักก่อนมัน เปิดไฟยันมาพอละมันมีเห็นวะ กลางคืนละลุยนะครับพี่น้อง หาแล้วครับยันมาของเราใส่เต็มแล้วครับเปิดไฟนะ ตัวนี้เด้ตัวนี้เด้ ตัวนี้ได้พี่ ตัวนี้ตัวนี้ รอดเดียวนี่ กดกดตัวนั้นละ ย้ำย้ำยังน้อย โอ้ฟ้านั้นเนาะเออเออฟ้านั้นเนาะฟ้านี้ค่อยตัดออกมันอย่างนี้ ไปครับเราลุยครับ เดี๋ยวเราไปใส่เทรลเลอร์ตัวใหญ่ครับ อ่าเทรลเลอร์ตัวเล็กเราใส่ยันมาเต็มแล้วครับ โอ้อาจจะไม่เห็นนะครับพี่น้องตอนกลางคืนนะครับ นี่ครับผมอยู่รถอัดฟางครับตอนนี้ รถ <coughs> จ่าหลงนะครับเป็นคนขับนะครับ ก็เหลือแปลงใหญ่แปลงหนึ่งนะครับ อ่าฟางประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสิบก้อนครับพี่น้อง โอ้ โอ้อาจจะไม่เห็นนะครับพี่น้องแสงสว่างไม่เพียงพอนะครับตอนกลางคืนนะครับ นะครับเจ้ายันมาห้าสิบเอ็ดของเรา เป็นเทรลเลอร์เล็กครับตัวนู้นใช้ได้ประมาณ ร้อยกว่าก้อนนะครับ ส่วนตัวใหญ่เทรลเลอร์รถเกี่ยวก็ได้ประมาณ อ่าเกือบสองร้อยครับเอ้า <laughs> กลางวันเราอัดฟางนะครับกลางคืนเราขนครับ มาสองคันครับวันนี้ เดี๋ยวต้องให้พี่ชายมาจัดครับอันนี้เป็นเทรลเลอร์เล็กนะครับที่ใส่ ฟางประมาณ ประมาณร้อยสิบร้อยยี่สิบครับที่อยู่เทรลเลอร์ตัวนี้นะครับ อือหือ โอ้ความสว่างไม่เพียงพอครับพี่น้อง ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับพี่น้อง ความสว่างไม่เพียงพอครับต้องขออภัยพี่น้องด้วยนะครับ เราจะไป <coughs> อ่าส่องไฟให้รถ จะลงนะครับพี่น้อง รถจะลงไฟไม่เพียงพอครับ อ้าวออโต้ไม่รถอีกแล้วบางนะ <laughs> ปล่อยรถไปเองอีกแล้ว ก็เหลือแปลงใหญ่แปลงสุดท้ายครับพี่น้อง อันนั้นก็เป็นรถพ่อแก่นะครับรถสามสิบสี่แรงนะครับ <laughs> ซับจันละไปเนี่ย เนี่ยก่อนฟางก็ พอใช้ได้ครับ มาเป็นทีมงานครับวันนี้นะครับ ปอก่อนนี่คือยาวพี่ลึกใช่ปะ เบอร์เบอร์ครับเพิ่ นี่อาจจะเป็นสามสี่นะครับ L สามสิบสี่นะครับ หันมาพี่ไฟ เออ เนี่ยงงเลยมาจับคันนี้รถ หาแม่ก่อนนี่ โอ้ลืมบ่
เดี๋ยวไปนั่งเดี๋ยว เดี๋ยวไปนั่งเดี๋ยวถ่ายก่อน
แล้วเธอนี่คือใหญ่เหรอวะพี่ หันมาทางหน้าพี่เออ มามาจ้ะ <laughs>